ป้อนยา เห็นไหมว่า คนที่รักเราจริงๆแต่ท่านไม่ได้พูดหรอก เราเป็นลูกยิ่งลูก พ่อแม่ที่มีลูกมากกว่าหนึ่งคนเนี่ย มันจะมีความคิดว่าแม่รักโน่นมากกว่าแม่รักคนนี้คนนั้นมากกว่า จริงๆแล้ว พ่อแม่ มุ่งใจหมายประสงค์เนี่ยอย่างเรามาเรียนหนังสือเนี่ย ถามว่าทุนสนับสนุนที่เราได้มาเนี่ย เราเคยไปดูเหตุของต้นทุนที่เราได้มาไหม ในขณะที่เธอนั่งอยู่ตรงเนี้ย เธอรู้ไหมว่าบางทีพ่อแม่นั่งอยู่คนาไหนนั่งอยู่ไร่อ้อยไหนนั่งอยู่โคนไหนของของนาของไร่ บางคนมีพ่อแม่ทำมาค้าขายกว่าจะได้เงินแต่ละบาท กว่าจะได้เงินแต่ละสิบแต่ละร้อย